วันนี้นะคะ ผู้กองมาที่สัตหีบค่ะกับพิธีเปิดอนุสรณ์เรือของพ่อเรือต่อ 99 เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยคุณกีรตาพันเอี่ยมนายกสมาคมภริยาทหารเรือก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดแพรป้ายอนุสรณ์เรือของพ่อในวันนี้ เมื่อปี 2503 ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จประพาสยุโรปก็ได้ทรงทอดพระเนตรกิจการการต่อเรือยนต์รักษาฝั่งของกองทัพเรือเยอรมัน จึงทรงมีพระราชดำริว่ากองทัพเรือไทยของเราน่าจะต่อเรือยนต์เร็วรักษาฝั่งเช่นนี้ได้เพื่อที่จะให้เกิดความชำนาญงานและรู้จักใช้เทคนิคต่างๆอันเป็นการประหยัดมากกว่าการจัดหาจากต่างประเทศจึงทำให้กองทัพเรือโดยกรมอู่ทหารเรือรับสนองพระราชดำริโดยการต่อเรือในชุดเรือต่อ 91 ขึ้นซึ่งในระหว่างการดำเนินการนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานคำแนะนำตลอดจนแก้ปัญหาต่างๆอันเกิดจากกระบวนการการต่อเรือรวมถึงทรงเป็นธุระติดต่อกับสถาบันวิจัยและทดลองแบบเรือแห่งชาติของประเทศอังกฤษให้ทำการทดสอบแบบของเรือต่อ 91 ให้แม้แต่การทดสอบเรือในทะเลพระองค์ก็ทรงเสด็จไปร่วมทดสอบด้วยพระองค์เองทั้งยังทรงตรวจแก้ข้อผิดพลาดต่างๆจนทำให้การต่อเรือสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ โดยเรือตรวจการใกล้ฝั่งต่อ 99 นั้นเป็นเรือที่ประจำการอยู่ที่สังกัดกองเรือยามฝั่งขึ้นระหว่างประจำการเมื่อ 9 มกราคม 2531 ปฏิบัติภารกิจในท้องทะเลมายาวนานถึง 34 ปีและที่รู้สึกเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเป็นอย่างมากเลยนะคะก็คือคุณพ่อของผู้กองเองคือพลเรือโทบรรพตเกิดผู้ก็เคยได้มีโอกาสเป็นผู้บังคับการเรือต่อ 99 ลำนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2531 ถึง 2532 และยังมีโอกาสได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราเมื่อครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอีกด้วยภูมิใจมากๆเลยเรือต่อ 99 นะคะได้ปลดระวางประจำการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 โดยการสร้างเรือชุดนี้ค่ะก็ได้ทำให้กองทัพเรือมีขีดความสามารถในการต่อเรือด้วยตนเองสามารถประหยัดงบประมาณรวมถึงเป็นแนวทางในการพัฒนาเรือรบที่ทันสมัยเพื่อใช้ปฏิบัติงานในภารกิจรักษาอธิปไตยและปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันหากใครอยากไปชมความสง่างามของเรือพระที่นั่งที่ต่อเองโดยฝีมือคนไทยก็สามารถแวะมาชมได้ที่บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้ากองบัญชาการกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้เลยค่ะ